ถ้าคุณอยากทำให้ธุรกิจของคุณโตทำตามนี้ครับ ข้อ1ครับสร้างสายสัมพันธ์ในระยะยาวครับความสัมพันธ์ระยะสั้นเนี่ยคุณอาจจะได้เงินนะครับแต่ว่ามันก็ได้แค่นั้นแค่หนึ่งรอบแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ระยะยาวครับเขาสามารถที่จะบอกต่อหรือว่าอาจจะซื้อซ้ำซื้อเพิ่มก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เจริญเติบโตจริงๆนะครับก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าเก่า แล้วก็หาลูกค้าใหม่ไปด้วยนะครับข้อ2ครับคุณเคยรู้ไหมว่าลูกค้าคุณต้องการแก้ปัญหาอะไร คุณรู้ไหมว่าลูกค้าคุณต้องการอะไรกันแน่ และคุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าคุณเป็นใครสิ่งสำคัญคือคนส่วนมากมัวแต่ผลิตสินค้าและบริการออกมาเยอะแต่ไม่เคยฟังเลยว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไร ลูกค้าต้องการสินค้าและบริการของเราจริงหรือเปล่า หลายคนบอกว่าฉันมีนวัตกรรมเกี่ยวกับสินค้าและบริการ เอาจริงๆครับลูกค้าไม่ได้อยากได้นวัตกรรมครับลูกค้าอยากได้สิ่งที่แก้ปัญหาให้กับเขา คุณรู้ไหมว่าเขามีปัญหาอะไร และข้อที่3ครับเจาะกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะจะทำให้คุณสามารถที่จะขายสินค้าและบริการในราคาที่คุณต้องการได้ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ลดราคาต่ำนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างคุณขายอาหารคุณอาจจะจับกลุ่มคนที่ทำงานดึกนะทำงานกลางคืนกะ2เงี้ยเป็นต้นนะครับคุณก็มาไลฟ์สดตอนสัก3 ทุ่มให้เขาหิวนะครับแล้วก็ขายอาหารไปนะหรือว่าคุณจะขายคอลลาเจนหรือขายวิตามินซีคุณจับกลุ่มไหนล่ะไม่ใช่ทุกคนครับเพราะไม่มีทุกคนเป็นลูกค้าครับมันจะมีใครบางคนเสมอที่มี character หรือว่าจริตตรงกับสินค้าและบริการเราและสินค้าเราก็ไปแก้ปัญหาตรงจุดให้กับเขาทันที ถ้าเกิดว่าคุณรู้3ข้อนี้ครับสามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นกว่าที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ใครรู้สึกว่าได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ